ครับ สวัสดีครับพบกับช่องทัพพูชาแนลนะฮะ เราก็จะมาย้ายป้ายกันนะครับ ป้าสั่งย้ายป้ายเนาะ FC นะครับ เราก็จะย้ายป้ายกันนะครับ FC อ่า
ป้าถึงบอกว่า
นี่นะครับ รอรอหลายคนนะฮะ
ตั้งได้ก็แย่ก็เอาขาเขาแย่เข้าไปตรง
ขาแหย่เข้าไปเลย
ตรงเนี้ยตรงดอกไม้อะ
โอ้ป้ายมันไม่เด่นพอรู้แล้ว
ใช่เอามาตรงนี้เราจะ
ถ้าย้ายมาตรงนี้มันก็จะเห็นเนาะ
ใช่เห็นชัดด้วยแล้วไม่บังดอกไม้ไม่บัง
รอนะฮะ FC รอหลายคนนะครับที่จะย้ายป้ายนะฮะ
เห็นลุงป้ามีความสุขมีความสุขจริงเราอยู่สองคนมีความสุขใจของเราเรียกผมแล้ว FC เรียกแล้วเรียกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ FC เป็นคลิปความสวยความงาม ไม่มีไม่มีอะไรครับ ไม่มีดราม่าไม่มีอะไร
สั่งย้ายด่วน
เฮ้ยย้ายใครนะอืมย้ายพี่สมรแน่ๆเลย
ค่ะ
อืมคนได้คลิปเลย
ป้าแตนสั่งย้ายด่วน
ไว้ตอนนี้เหรอ
นี่เข้าตรงไหนข้างหน้ารู้สึกว่า
ต้องถามป้าก่อนจะได้ตั้งกล้องถูก
ต้องถามป้าก่อนว่า
นี่ก็กิ่งแล้วก็สามารถเอาไปปักได้นะ
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมซื้อภาษานะฮะเมื่อกี้ได้ยินเสียงเรียกนะจากป้าเรียกยูทูบเบอร์นะมาซื้อ
ตั้งแต่ผมมาเป็น คุณเห็นป้าใส่รองเท้าบูท ป้าบอก
วันนี้ลุยสวน
เรามีเคล็ดลับว่าเราอยากให้เท้าเราขาวต้องใส่บูท
ย้าย
โอ
ถ้าเราอ้ยากให้หน้าเราขาวแล้วก็
ไปทีพี
จะย้ายป้าย
ฮะ
ย้าย
องค์ปู่
ไป
แบบ
ปาริจิต
ทีพี
ย้าย
ถาวรเลยนะครับ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าต้องใส่บูท
ป้าย
ย้ายไปตรงไหน
เย็นอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย
ย้ายวันนี้แล้วก็อีกวันสองวันก็ย้าย
ย้ายอีก
อันนี้ย้ายไป
ลุงจิมพูดนะเมื่อกี้
เอ่อ
ข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้
ข้างหน้านะป้า ตรงอ๋อตรงนี้พอดีผมจะว่าอยู่ เนี่ย ใส่หน้าต้นโมกพอดีป้า นั่นแหละครับ นี่หน้าต้นโมกพอดีเลย
ไหน
นี่ล็อกนี้ทั้งล็อกเลยเนี่ย
ตอนนี้บ่
วางแปะลงไปเลย
ก็เรียนนี้บ่
ใส่พื้นให้ให้มันเรียบๆหน่อยก็วางเลย
ครับ
ป้าป้าซี่แม่ไว้มึงไหน
แต่เราเดินผ่านนี่หอมไหมนะ
กลางคืนหอมกว่านี้ป้า
หอมเนาะ
โอ
กลางคืนนี่ฟุ้งเลยครับ
้
อืม
ต้นโมกเนี่ย
คืนน่ากลัวเลยแหละถ้าใครมาคนเดียวเนี่ย
อย่างนั้นก็
ใช่
เดี๋ยวยูทูบเบอร์ทุกคนก็หน้าบ้านใครนะบ้านมันนะปลูกต้นโมกเป็นแถวนะ
ผมว่าจะเอามาลงอยู่ป้า
เอาเชือกเอาเชือกมาดิ่งก่อนนะ
อันนี้สั่งแล้วสั่งแค่สองต้น
ครับ
ป้าป้าดูแล้ว ลุงเน้นเสาไฟข้างหน้า แล้วเสาโฉนดอยู่ข้างนอกนู่น ทำให้พื้นที่
เข้ามาเยอะมากอ่ะ
ทำให้พื้นที่เราน้อยลงมาอีก
เออ
ก็เลยว่าข้างหน้าเผื่อว่าชาวบ้านอยากจะวางแผงธรรมดาบ้านๆขายผักขายอะไรก็ว่ากันไป
เป็นเมตรเลยนะครับ อ๋อ ใช่
พูดถึงพูดถึง
ได้ ใช้พื้นที่เผื่อเผื่ออนาคต
อ่าเพราะว่าตรงนั้นมัน มันเกือบสองเมตรเลยนะใช่ไหม
ใช่
เกือบเกือบ
เยอะครับ
โอ้
อะนะที่ห่างจากเสาโฉนดอะ
ผมจองเลยครับ ขายเสื้อผ้ามือสอง เอาอีกแล้ว
แบบว่า
จองอีกแล้วจิมมี่จองอีกแล้ว
มีเวลาเหลือคนเดียวเลย
เผื่อว่าต่อไปมันมันเอ่อมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะจริงๆเนี่ย
ใช่
ชาวบ้านเขาอาจจะได้ตรงนั้นนะข้างนอกก็ขายได้
เห็นด้วยครับ
คือทางมันเป็นทางของของทางเทศบาลกับชาวบ้าน
ทางถนนเกษตร ครับ
ทีนี้เขาเขาสามารถวางขายได้อะ
ใช่ครับ
คนเดินก็จะได้เดินข้างนอกได้ด้วยอะไรเนี่ย
จริงครับครับเลยโอ้ยโอเคเลยตรงนั้น
แต่ว่าข้างในเราก็จะเป็นร้านค้าที่เราจำกัดจำเกณฑ์เฉพาะพิเศษเราไป
ครับ
แต่ข้างนอกเราก็เป็นแบบ
จอง
จองอีกแล้ว
บ้านๆอ่ะ
จอง
ครับ
มัน
จอง
ป้าจองอีกแล้ว
อืม
คนเนี้ย
จอง
ข้างในก็จองข้างนอกก็จองอย่างนั้นนักหนาเนี่ย
จอง
จองหมดเลยอะ
ป้าเอาอย่างนี้ซะง่ายๆครับ ลุงจิมเอามาเลยร้อยล้านมา จบ
เอออะไรก็จองอะไรก็
นี่ไง
เออ
จอง
ร้าน
คือข้างในจะเป็นแบบอ่าร้านยูทูบเบอร์ที่เป็นแบบกิจลักษณะไป
ครับ
แต่พูดถึงว่าพอดีป้าไปมองดูแล้วมันเห็นพื้นที่ข้างนอกอ่ะมันมันเหลือเยอะอยู่ไง
ครับ เยอะครับ เยอะมากตอนแรกอะผมคิดว่าต้นโมกจะ
มาแล้วนะ
นักท่องเที่ยวมาแล้วนักท่องเที่ยวมาแล้ว
ไปถึงหลักหลักหมุดแดนนะที่แรกอะ
ลุงเอาลุงเอาเน้นเสาใหญ่ไง เสาเล็กลุงไม่สนใจเลย
โอ้พื้นที่หายเยอะนะครับ ถ้ายาวตลอดแนวเป็นไร่เลยนะครับ
มาย้ายเถอะลุงจอดชะลอดูแล้ว
ครับ
นั่นน่ะ
เอาแล้ว
ย้าย
น่าแล้วแต่แต่แล้ว
บีบแต่แล้ว อืม
อ่า
บีบแต่ต้องมีอะไรสักอย่าง
อ่ะ รับทีม
อย่าบอกนะว่าให้หยุดก่อน
คลิปนี้ฝากไป
เดี๋ยวลุงจะลงมาดูอีก
ยกเลยยกเลยเพราะป้าบอกลุงแล้วแหละแต่แต่วัน
โอ้
เข้า
อะ
ตั้งแต่วันนี้เขาปลูกต้นม่วงเสร็จแล้วป้าก็บอกว่าให้เอาป้ายไว้ข้างหน้า
ครับ ผมจะบอกป้าอยู่ว่าเออเดี๋ยวรอป้าลงมาก่อน
ก็ได้นะ
เพราะว่าจะเอาอยากให้เอาป้ามาไว้ข้างหน้าเพราะมัน
ป้าสั่งย้ายนะครับ
เพราะว่า
บัง
ท้องไส้ป้าเริ่มมีแรงแล้วป้าก็เลยเริ่มใครอะไรไม่ได้นะ
ของไส้เริ่มดีขึ้น
ครับ
ป้าเถียงอย่างเดียวนะ
อืม
ป้าป้าบอก
สั่งอย่างเดียว
จัดเลยป้า
ป้าบอกว่าอ่าทุกทุกบ้านเนาะที่ต้องต้องปลูกตัวนี้ให้มัน
อืม คือเหมือนกับว่า
ใช่
บ้านยูทูบเบอร์น่ะ ตรงถนนเนี่ยให้เป็นหลังบ้านแล้วกัน
ครับ
หน้าบ้านอยู่ฝั่งนี้
ใช่ต้องแบบนั้นครับ
เพราะว่ามันมัน มันถนนเขาเที่ยวไปเที่ยวมาก็จริงอยู่แต่ว่า เราโอเคว่าข้างถนนเนี่ยเป็นหลังบ้านดีกว่า ข้างหน้าเราก็ทำอะไรสวยๆต่อไปจริงๆ
ครับ
ข้างในบอกที่มีคนแนะนำว่าอยากให้เรามีเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง เพราะว่าเผื่อเด็กๆมาเที่ยวเขาจะได้มีมีเล่น
อืม
โอ้ได้ยินแวบๆเข้าหูบอก
มีอะไรด้วย
ตอนนี้ผมเลี้ยงอยู่
กวางเยอะ
ฮะ
ป้า ตอนนี้ผมก็มีนะ
กวางกวางหรือเก้งนะคะบอก
โอ้กวาง
เก้งเก้งเก้ง
เขาบอกเขาเลี้ยง
เก้ง
กวางกวางก็ได้นะ
เลี้ยงก็ เห็นบอกว่าเลี้ยงก็ขายขายเนื้อได้เนื้อ
กวางอะไรนะที่เขานะกวางอะไรนะ
อ่ะอันนี้
กวาง
เขาบอกว่าขายเป็นกินเป็นเนื้อขายกินอะไรก็ได้
ใช่กวางกับเก้งเลี้ยงได้ครับ ทั้งกวางทั้ง
เลี้ยงได้ใช่ไหม
เลี้ยงได้ขออนุญาตเลี้ยง
เก้งเลย
แต่ว่าต้องไปขอ
ได้ครับ
ต้องขออนุญาตเลี้ยง
อนุญาตไปขออนุญาตเลี้ยงให้มันถูกต้องแล้วเราก็
กวางลู
ใช่
นำมาเลี้ยงได้
ซ่าลูซ่า
แต่ตอนเนี้ย
กินหญ้าดูซี่
เป็นโครงการของเรา
อืม ครับ
หา
ป้าผม
หาทรัพย์ก่อน
ผมข้อเสนอ
อ่ะ ย้ายย้ายเสนออีกแล้วแล้ว
ซื้อซื้อพ่อแม่พันธุ์อ่ะ
จิม
อ่ะ
ย้ายตัว
มี่จองเหรอ
เสนอ
นี้ก่อน
ร้อยล้านสิให้กู้
ว่า
ร้อยล้าน
ไม่ไม่เสนอว่าเอาเป็นขายพันไม้
ฮะ
พันไม้
มันก็มีเป็นโซนเล็กๆไงลุง
อืมอืม
ไม่รวมเลยเป็นสากลเลย
ฮะ
สากลขายพันไม้
แหมสหกรณ์พอ
อืม
ป้าก็เป็นผู้นำไง
พอบอก
พูดได้เนาะสหกรณ์
คือป้าคิดว่าเนี่ยก็คืออาจจะเป็นแบบว่า
ใช่
คือเมื่อเมื่อวานนี้นมันว่าแม่อยากกินนึ่งเห็ดนึ่งเห็ดนางฟ้า
อื
โอ
เมื่อ้เช้าก็เลยตื่นมาตีห้าก็เลยไปเห็นคลิปหนึ่งที่เขาปลูกเพาะเห็ดใส่ไอ้ใส่ใส่กระปุกอะไรที่เจาะเจาะเจาะก็เลยว่า
เสร็จ ครับ
มีแนวคิดว่าเฮ้ยถ้าต่อไปเราคือให้เขามาเที่ยวด้วยแล้วเราเขาซื้อกลับไปด้วยเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่
ทำเป็นโรงเห็ดเลย
ดูดีเหมือนกันเป็นซุ้มเห็ดเล็ก
ครับ
ๆ เป็นคอกเก้งเล็กๆใช่ไหมเป็นสระปลา
อืม เออ
อะไรประมาณเนี้ย
เอาเห็ดมีโคนเห็ดไหน
ก็คือปีปีต่อไป
แพะแพะแพะ คือเห็ดนางฟ้าปลูกง่าย
ปลูกง่ายนะ
ปลูกง่ายมาก
นางฟ้าเห็ดฟางใช่ไหม
เพราะว่าผมอยู่ในตึกผมก็เอากล่องโฟมมาใส่กล่องโฟมผมก็ทำกิน
อ่า
โอ้
แต่ว่าห้ามสูบบุหรี่อยู่ใกล้นะครับ ห้ามมีควันไฟนะครับ
ดีนะบ้านป้าไม่มีบุหรี่
เออ
แต่รอบๆป้ามีแต่บุหรี่
อ่าแล้วเราป้าไม่แต่บุหรี่ใช่ไหม
อันนั้น อันนั้นหดเลยนะครับ
ก็
บอกเลย
คือมันเป็นแนวเป็นแนวคิดที่ว่าคนที่มาเที่ยวปั๊บบางทีเขาอาจจะแบบว่า อาจจะบางคนอาจจะแบบอยากได้เป็นอาหารก็ได้ เป็น
ครับ
มาอุดหนุนเราก็เป็นไปซื้อเห็ดนางฟ้ากลับไป ซื้อเห็ดฟางกลับไปอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าอย่างถ้าอย่างเราเลี้ยงสัตว์แล้วก็มีโอกาสถ้าเป็นขายเป็นเนื้อใช่ไหมล่ะเราก็อาจจะทำแบบตู้แช่แข็งไว้เป็นนี้เป็นนี้เป็นนี้
ครับ อ่าใช่ เป็นฟิตไว้เลยเงี้ย
อ่า ส่วนสัตว์ที่มันบอกว่าเป็นเก้งเป็นอะไรเนี่ย เราสามารถไปขออนุญาตได้
ใช่ ขออนุญาตได้ครับ
เราเลี้ยงได้แล้วก็ขายได้ใช่ไหม
สนสนใจไหมเก้งกวางนี่สนใจ
ฮะ
อืม
ป้าไม่เคยไม่เคยกินเลยหรอก
ผม
เอามาผัดเผ็ดอร่อยนะป้า
ผมมี
ฮะ
ผัดเผ็ดอร่อยนะผัด
เลี้ยงเลี้ยงจระเข้ดีไหม
โอ้ยจระเข้ไม่ไหวป้า
ฮะ
จระเข้
ป้ายกป้ายเถอะ
อ่ะยกป้ายยก
อ่า
เป็นโครงการอนาคต
ป้าย
ครับ
ของเราเราก็คิดคิดไปได้
ใช่อนาคต
ลงไว้ตรงนี้
ครับ
ระวังอนาคตไว้ไม่ผิดนะครับนะ
นั่นวางวางไว้เลยป้านะคะจะมีถนนนะคะ
อืมวางอนาคต
อีกเอาเส้นหนึ่ง
นี่ นะครับ ป้าบอกชัดเจนเลย
ยกนี่ไม่ถึงนาทีเลยป่ะ
ยกป้ายนะครับ
ฮะ
อนาคตข้างหน้า
ยกตรงนี้
ตั้งเนี่ยเหรอ
ตรงนี้ใช่อ้าวยกแผนกยก
เราเคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์ป้าย
ป้า
ค่ะ
ก่อน
ต้องเอาต้องเอาจอบมา
เดี๋ยว ป้า
ย้ายอีก
ฮะ
เดี๋ยวจะไม่ได้ยก
ถอยมานิด
เอาวาง
ใหม่อีกเหรอ
นึงครับ
โทรศัพท์ก่อนเด้
ฮะ
ถอยมาวาง
ช่วยกันแป๊บ
ยกถ่ายหรอกป้าย
เคาน์เตอร์ตรงนี้นะ
หนึ่งครับ
ป้ายที่อยู่ข้างหน้า
ครับ
อ๋อ ยกก่อน
ยก
อุ้ย
ทำงานก่อนโอเค
เรื่อยๆเอามาสักก่อน
เรายกเรื่อยแล้วก็
มือเย็น
คอนเทนต์เราไม่มีอะไร
ใช่โอ้ย
คือปลูก
อ่า
ป้าพูดถูกมากเลย
ยก และย้าย
ปลูกยังยังไม่ยกใช่ไหมฮะผมจะไปโหลด
ยกย้ายปลูก
อ่า
คลิปต่อ
ปลูกยกย้าย
ปลูก
โอเค
สร้างยก
ใช่
ครับครับครับโอเค
ย้าย
นี่แหละคอนเทนต์ของเรา
เพราะว่าเราก็จะหมุนเวียนอย่างนี้ ไม่จบไม่สิ้น
เอ่อมีคอนเทนต์ทุกวัน
ว่าทุกวันเลยเพราะว่าพอ
จะใหม่เรื่อยๆ
เดี๋ยว
พอเราสร้างเสร็จแล้วเราหมดคอนเทนต์เราก็รื้อ
นะ อืมแล้วก็ปลูก
เออ
พอรื้อเสร็จแล้วเราก็ทำอะไร
ทำไม
อ่า
ต่อเราก็สร้าง
อืม
สร้างเสร็จแล้วเราก็รื้ออย่างเงี้ย
ย้ายเนาะป้าเอ้า
อืมจนแก่จนเฒ่าจนหัวงอก
วันเนี้ย
มีคอนเทนต์ทุกวัน
ทุกวันเลย
นี่เข้า
แล้วทำไมกล้องตัวเองถึงไม่
รายการเลย
อะ
ดู อันนี้งงมากเลย
เอาเลยไหมครับ
ถ้ากุหลาบ
อ่ะ
กล้องตัวเองดูเองไม่ใช่ให้คนอื่นเขาดูกล้องให้
ปลูกกุหลาบคนเดียวไว้แล้วเนี่ย
อ่ะมา FC
นี่กุหลาบพันปีค่อยลงตรงเนี้ย
เหมือนบ้านหนูเลยนะคุณอนุวัฒน์
นะครับอยู่นี่ก่อนเด้อเดี๋ยวช่วยกันยกก่อนนะครับมัน
เรามีคนคนอื่นไอ้คนอื่นก็มีคอนเทนต์อาศัยเราด้วยนะ
อ่าของเราไม่มีอะไร FC ก็
เพราะว่าเขาเขาอาศัยเรา
FC ก็ชิงกับเราว่าอ่าสร้างสร้างรื้อ
ไปอย่าคุยไม่เสร็จไป
เออ
ป้ายังคุยไม่เสร็จเดี๋ยวต่อก่อน
ฮะ อ่ะก็ เอาคอนเทนต์เราไงปลูกสร้างรื้ออะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไป
อืม ครับ
ธรรมดาแล้วป้าโอ่งแดงอยู่บ้านก็ยังหมดเป็นหมื่นได้ย้ายน่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
มายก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 
ใช่ย้ายไปมุมนั้นมุมนี้
ไปไปยกไปยก
แต่ว่าอย่างเดียวที่เราไม่ยกย้ายนะคือปู่
โอ้โห
องปู
อยู่อยู่คงที่ก่อนนะปู่อะปูยกไม่ไหวเหมือนกัน
ยกไม่ไหวครับ
ย้ายไม่ได้หรอก
อ่า FC เดี๋ยวช่วยกันยกก่อนนะครับ
ก็อยู่กับที่แล้ว
โอเคครับ
ข้างหน้าแล้ว
ก็ตอนนี้
ยัง
ไปแล้วนะคะอ้าว
แล้วมีจอบมาปรับปรับ
สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษนะคะ เชิญเลย
แม่ไปดูหาตั้งให้หน่อยนะมันจะโดนลมล้มแล้ว
อาจจะเป็นสุภาพบุรุษกับเขาเพราะว่าตัดมดลูกแหละ
จิมไงครับกำลังไป
ลุงจิมแล่นเข้าไป
ลุงจิมกำลังไปข้างหลังอ้าว
อ้าวเบาล่องเลยป้า
เดี๋ยวผมเดินตรงมาก่อนเด้อเดี๋ยวพี่เสือ
ยกเลยอ่ะ
ปานหิว
หักเข้าไปเอ้า
ปานหิวนุ่นเนาะคุณเจ้าเฮ็ดเนาะ
พี่เสือต้องเอาด้านมุดเข้าไปก่อน
ก็เบาเถอะเอ้ามานั่งพี่
ผมไม่ได้ยกเลยอ่ะ
มานั่งพี่ มานั่งพี่
มาทางนี้
มันก็ต้องเอานี่เข้าหรอป้า
ไม่ต้องให้พี่เสือเข้าไปก่อนป้า
เอาแม่นบอก
เสือ
โอ้ยเนาะ
ครับ ยกสูงสูงหน่อย
หลีกนะคะ
ไม่ใช่เจ้าหลงทางอะนะ
อ้าวสูงสูง
ยายหมอนจะไปยัง
เอาสูงๆยก
ไป
เออ
ไม่มีหรอก
ยายหมอนอย่ามาเกาะเฉยๆออก
เราอย่ามาอย่าเบียดตัวหนังสือด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าผมไม่เห็นในกล้อง
เอาประมาณ
มันจะหัก
ค่อยก็ไม่เห็น
อย่าเบียดตัวหนังสือถ้าใครทำหัก
ประมาณไหนไปดูกัน
นะครับ
คนนั้นก็ซื้อ
เอาลงก่อนเป็นไรไหม
เอาเอาเสียงเข้าไปตรงข้างในอย่างนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูด
บอบอ
ต้น
ออกก่อน
เดี๋ยว
เซ็นเตอร์
ผักเสี้ยน
เด้อแป๊บนึงเด้อ
มันได้ยังทั้งนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อน
ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง
มาไปเล็งก่อน
อย่าอย่าเพิ่งมุดออกมาเด้อ
โอ้แล้วโอ้แล้วไปแล้วแหละ
เอาต้นไม้ออก เจ้าว่าเหยียบนี่แหละค่อยถูกเจ้าเหยียบ
อีกไหม
ใช่ใช่จะดึงขึ้น
เต็มๆเลย
เอาเขาในมาดิเดี๋ยว
เลยตรงกลางนี่มันทับ
เขาในเด้อ
เอาไว้ให้ไฟยายสมอนก่อน
ดี
ใช่ออก
หนึ่ง
อย่าเข้านะ
ขยับขยับขวานิดนึง
บอกแล้วว่ามันทับ
ขยับขวานิดนึงป้าบอก
ขวาไปทางไหน
ไปทางนี้ไปทางนี้ละขวาป้าขวาป้า
บอกแล้วว่ามันทับ
หัวป้า
ไปอีกไปเด้งก่อนครับ
พี่ตรงออกตรงออกพอดีโอเคเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
พอพอพอ
โอเค เสียบ
เต็ม
เป๊ะป้า
ได้เลย
เต็มๆแล้วล่ะ
บอกเป๊ะเสียบเลยเอาใคร
เสียบเสียบไป
พอดีเลย
เสียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียบมันได้
รู้ตันรู้ตัน
ต้นนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้นเอาต้องมา
อ้าว
ดี
เอาเร็ว
ป้าป้าค่ะบาท
เดี๋ยว อันนี้ยังไม่ได้เสียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับขวาหน่อยนึงขยับขวาหน่อยนึงมันบ่
เอา
เดี๋ยวต่อไปผักเสี้ยนมัน
เข่า
ฮะ
ขวาหน่อยนึงมันบ่เข่า
แก่ก็ว่ากัน
ผมมันเข่าแรกไหม
เอาได้แล้วเข่าแล้วเข่าแล้ว
อาจจะไม่ทำให้มันสูงกว่านี้หน่อยก็ได้เราอาจจะมีอะไร
จำแล้วจำแล้ว
จำแล้วครับ
ใช่ให้มันสูงเนาะ
เอาหาแน่
ต้องหารองข้างหน้า
หาแน่มาห้อง
เอาตัวหนอนมาลอง
ให้มันเหมือนมันจะคว่ำมันหน้าเข้าเลย
กลางสวยสวยสวยทุกคน
เดี๋ยวหาแนวลองนี่ครับ
สวยเหรอ
อย่าลืม
อย่าเพิ่งออกมาเอียงหน่อย
โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับอย่าลืม มันคว่ำลง เดี๋ยวต้องเอานั่นไปลองป้า
ช่างภาพเฉย
สูงทางโน้นต่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ต้องหาอะไรมาลอง
เดี๋ยวต้องหาหินมาลอง
ทำไมไม่ขยับเหล็กมาทางนี้ก็ได้นี่เนี่ยไม่มันติดมากอาจจะขยับมาทางนี้อีกน่ะ
เด่นเลยอยู่ตรงกลางลำตัวองค์ปู่
เนี่ยขยับ
ลมแรงดี
พอดีเลย
มาข้างหน้าอีกอ่ะ
องค์ปู่ปาริจิตนาคราช
เพราะว่ามันต้อง
โห balance มากเลยระหว่างลำตัวองค์ปู่ด้วย
สูงขึ้นอย่างนี้อยู่แล้ว
ตรงกลางเลย
นะครับ
อ่ะอันนี้อ่ะอ่ะ
นะคะ
โอ้ถ้าภูแข็งแรงอ่ะถ้าภู
ได้ได้ได้อีกนิดนึง
ต้นไม้ที่ต่ำ
ตรงกลางพอดีเลยป้าลำตัวองค์ปู่ได้สัดส่วนพอดีเลยกับป้าย
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาให้พ้นเหล็กเหล็กให้พ้นต้นโมกเลย
สำหรับคลิปนี้
อ่าอ่าอ่า
ยกข้างนี้แล้วยกข้างนั้น
ถ้าต่อไปเราจะทำให้มันสูงขึ้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ครับ
เอาแล้วข้างในอ่ะ
อ่ายกออกอีก
ขยับออกมา
ดึงออกมาอีกนี่พี่เสือ
เราจะทำแบบให้มันสูงขึ้นกว่านี้หน่อยนึงโอ้ไหม
โอ้พอ
โอ้และสวยมากเลยป้าตรงกลาง
นี่แหละครับ อยู่ตรงกลางลำตัวพอดีป้า สัดส่วนองค์ปู่ได้พอดีเลย
โอเค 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 สวยแล้วใช่ไหม FC สวยแล้วหรือยัง
ครับ
เอาวิ่งเสือวิ่ง
ประมาณนี้ครับ FC
โอเคนะครับสวยมากเลยนะฮะ
กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ปลูกแล้ว
สวยมากเลย
ปลูกแล้วตัดออก
เป๊ะเลย
อืม
เดี๋ยวปลูกใหม่
เดี๋ยวจะลองมานี่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราปรุงไว้ให้มันจมลงก่อนให้มาปล่อยก่อน แล้วก็เอาต้นที่ฝั่งตอนนี้จะได้งาม
ดูฝั่งตรงนู้นแล้ว
อันนี้แหละลุงอ่ะ
โอเคฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืม PC Skin PC Coffee PC Coco สีบัตทอมพัดเวต้าโกแคนนะฮะ
เออ เรียกร้องความสนใจไว้งั้น
เสื้อปักองค์ปู่ปาริกิตตัวละ 350 พร้อมส่งนะฮะ สั่งในนามทัพพูชาแนลด้วยนะครับ
ไม่ถ่ายรถแต่มองเราไม่ได้มองดินเลยอะ
ขอบคุณมากครับผม
อันนี้ว่ามี